ก่อนขึ้นมหาลัยทำกิจกรรมอะไรบ้าง เราเหรอ อยากจะเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน เราตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน เพื่อที่จะได้รับการคัดเลือก เนี่ย เพื่อนมาให้กำลังใจเราเต็มเลย และแล้ววันนี้ก็มาถึง ใช่แล้วค่ะ นี่คือเราเอง เราทำได้จริงๆด้วย กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เราบอกกับตัวเองไว้เสมอว่า ประสบการณ์ทำให้เราเติบโตขึ้นทุกวัน เราตั้งใจทำกิจกรรมทุกอย่างที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการถือป้ายโรงเรียน แล้วเวลาว่างล่ะ ชอบทำอะไร นี่เลยกิจกรรมยามว่าง ชอบร้องเพลง ชอบเล่นดนตรี และนอกจากเนี้ยยังชอบการเล่นละครอีกด้วย ต่อจากนี้จงเรียกฉันว่าเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เนี่ยบทละครแสดงในวัน Family Day อีกด้านหนึ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ก็คือการรำ เราได้คัดเลือก เป็นการรำระดับชาติ แต่ก็ยังคงได้เหรียญกลับมาให้ทางโรงเรียนได้อีกเหมือนเดิม มีโอกาสได้ไปค่าย English Camp ได้กล้าแสดงออก ได้โชว์ความสามารถหลาย ๆ อย่าง และวันสำคัญต่างๆ ยังได้เป็นตัวแทนถือพุ่มดอกไม้อีกด้วย